สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สารภาพแล้ว เจอคุกกี่เดือน เดชาพูดถึงกระติก 4 เมษายนที่ผ่านมากระติกอิสริน รับสารภาพในข้อหาให้การเท็จ แต่ไม่บอกรายละเอียด ว่าให้การเท็จเรื่องอะไรอย่างไร รวมทั้งยืนยันว่าแตงโมไปฉี่ เพราะไม่เห็นและไม่เคยให้การว่าเห็น และยังบอกด้วยว่า ไม่เคยกลับคำให้การอะไรจำได้ ก็ให้การเพิ่มเติมตลอด ส่วนข่าวใดๆที่บอกว่าเราไม่กล้าออกจากบ้านไม่จริง ยังใช้ชีวิตได้ปกติ ยังไปส่งลูกที่โรงเรียน แต่ตอนนี้เราขอสะสางคดีให้เรียบร้อยก่อน ค่อยกลับไปทำงาน ยันไม่เคยกลัว เพราะไม่มีใครข่มขู่อยู่แล้ว พร้อมทั้งต่อมาทางด้านทนายเดชา ทนายของแม่แตงโมออกมาไลฟ์สดว่า ที่ผ่านมากระติกให้การหลายครั้ง ครั้งแรกให้การตามคำแนะนำทนายทะแนะต่างๆ ว่าต้องให้การเหมือนๆกัน มีคนคอยเสี่ยมสอน เป็นนักกฎหมาย ทนายความ ซึ่งตอนนี้คงจะรู้แล้วว่าเป็นใคร ผมไม่ต้องลงไปบอกว่ากุนซือที่สอนให้การเท็จเป็นใคร คงรู้กันหมดแล้ว ตำรวจรู้หมดแล้ว แต่เราพูดไม่ได้ นักกฎหมายชุดแรกเป็นคนเสี่ยมสอน ครั้งแรกพูดเท็จหมด คุณกระติกก็แฉหมดวันนี้ และก็รับสารภาพวันที่ 5 เมษายน 2565 พนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องที่ศาลแขวงนนทบุรี รับสารภาพอย่างมากก็ติดคุก 3 เดือน รอลงโทษบำเพ็ญประโยชน์ เสียค่าปรับนิดหน่อย จบ คดีพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีอะไร กระติกไม่เคยทำความผิดมาก่อน แตงโมต้องไม่ตายฟรี ผมยกมือไหว้บนบานเลยว่า วิญญาณน้องแตงโมต้องช่วยพี่ช่วยแม่ ดลบันดาลให้ผู้ต้องหารับสารภาพ แสดงว่าวิญญาณของน้องเฮี้ยนจริงๆ วันนี้จบเลย คุณกระติกรับสารภาพจะซัดไปยังผู้ต้องหาที่เหลือ ลำบากครับ พวกนี้ตกที่นั่งลำบาก ใครที่เคยด่าผม ผมทำหน้าที่ภารกิจ ใกล้ได้รับความเป็นธรรมแล้ว ใกล้จะจบแล้ว ทุกคนต้องติดคุก ติดตาราง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ